ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีสุขภาพร่างกายที่ปกติดี สามารถเดินได้วิ่งได้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ แล้ววันดีคืนดีก็เกิดความไม่ปกติเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอี้ยวตัวการเหวี่ยงตัวการหันซ้ายหันขวา คือไม่สามารถทำอะไรเหมือนคนปกติได้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะได้คุยกับคนที่มีประสบการณ์นี้ครับ คุณวิวัฒน์อันทลีครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ตอนแรกเป็นคนคล่องตัวไหมคะ
เป็นคนคล่องตัวมากครับอาจารย์ครับเพราะว่าปกติจะออกกำลังกายขี่จักรยานแม้กระทั่งขี่จักรยานไปทำงานด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก่อนที่จะหายคล่องตัวมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก่อนที่จะหายคล่องตัวก็รู้สึกว่ามีอาการตอนแรกปวดเข่าก่อนครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอายุมากแล้วเราใช้งานมันมากนะครับขี่จักรยานส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกอาการที่เลวร้ายที่สุดก็คืออาการปวดต้นคอ นะครับ
ปวดยังไงครับ
ปวดจนกระทั่งถึงขนาดที่เรียกว่าแหงนหน้าไม่ได้เลยครับคือถ้าแหงนหน้าปุ๊บเนี่ย
อืม
อาการชาจะชาลงแขนทางด้านขวา
ค่ะ
ปวดนะฮะไม่ใช่เมื่อย
ไม่ใช่เมื่อยครับ
อืม
ปวดปวดเลยครับคือจนกระทั่งทนไม่ไหว
ปวด
ก็ไป ที่โรงพยาบาลหาพบแพทย์
แสดงว่าตอนปวดเนี่ยยานวดก็นวด
คุณหมอครับ นวดก็นวดครับ
ยาทานก็คงทานแล้ว
ก็ทานแล้วครับแก้ปวด
ก็ไม่บรรเทา
ไม่บรรเทาครับแล้วไปหา หมอที่โรงพยาบาลคุณหมอเขาก็ให้ยาแก้ปวดมาจนกระทั่งครั้งหลังคุณหมอเขาก็
ครับ
จับเอ็กซเรย์ดูนะครับแล้วคุณหมอก็อธิบาย
ค่ะ
ให้ให้ดูภาพว่าหมอนรองกระดูกตรงต้นคอมันเสื่อม
ครับ
ตามวัยนะครับตอนนี้ก็หกสิบสามนะครับตอนที่เป็นนี่ประมาณหกสิบเอ็ดครับแล้วก็สองปีครับ
อืม ค่ะ สองปี
อืม
มีอาการหนักที่สุดก็คือ ตอนที่แหงนขึ้นไปแล้วแหงนไม่ได้แล้วที่ไปหาหมอเนี่ยหมอเขาก็จับใส่ปลอกคอเวลา
ครับ
อุ้ย
ไปทำงาน
ตอนนั้นคงเจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องใส่ปลอกคอไป
ต้องใส่ปลอกคอเวลาขับรถก็ต้องใส่ปลอกคอครับ
ตอนนั้นเป็นอาการเจ็บแล้วใช่ไหม
เป็นเจ็บแล้วครับคือหมอเขาชี้ให้ดูเลยครับว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยสามข้อเสื่อมหมดแล้วครับ
ค่ะ อ่า มันค่อยๆพัฒนาการมาจนถึงจุดที่รุนแรงเนี่ยประมาณเวลาเท่าไหร่เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน
ใช่ สามเดือนครับคุณหมอครับ
สามเดือน
ครับ
สามเดือนนี่หมอล็อกไว้เลย
ใช่ครับครับ
แต่ยังให้ทำกิจกรรมได้
ก็ยังให้ทำกิจกรรมได้ครับเพราะว่า
เดินได้
เดินได้ครับ
ขับรถได้แต่ออกกำลังกายไม่ได้
ขับรถได้แต่ขับรถคุณหมอเขาแนะนำให้ใส่ปลอกคอคือเวลาจังหวะรถกระแทกจะได้กระดูกจะได้ไม่ลงไปกระแทกตรง
อ๋อนี่อาจจะ
ตรงเส้นประสาทนะครับ
อันอันนั้น คือส่วนคอแล้วเข่าครับ
อืม
เข่านี่เวลาเดินนี่ขยอกขยักเลยครับ
อืม
อาจารย์ครับเพราะว่ามันเหมือนกับข้อ สะบ้ากระดูกเนี่ยเสื่อมฮะ
อ่า
อืม
ก็ มีอาการปวดทรมานครับทรมาน
แล้วอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่ทำให้ชีวิตไร้คุณภาพเนี่ยนานแค่ไหน
ใช่ครับ อ่าเป็นปีครับประมาณปีปีเศษๆครับ
โอ้โห
แล้วแล้วทำงานทำการยังไงฮะทำงานก็ต้องใส่ปลอกคอไปอย่างนั้น
คือผมบอกว่า ผมเป็นคนกลัวหมอครับ
ครับ
อืม
เอ่อกลัวเข็มฉีดยามาตั้งแต่เด็กๆ
ออกกำลังกายแข็งแรงใครก็ไม่อยากเจอ
เพราะฉะนั้น แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ถ้าจะไปหาหมอหรือตอนเด็กๆผมจำได้ว่า เขามาฉีดวัคซีนที่โรงเรียนเนี่ยผมหนีได้ผมหนีเลยครับ
อ่
<laughs> เลย
รู้สึกเด็กๆจะเป็นอย่างนั้นหลาย
า
ครับเลยเป็นโรคกลัวหมอมาตั้งเด็กๆครับ
คน นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาจะไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยผม
แล้วพอเราทรมานมาปีกว่าเนี่ยตัดสินใจยังไงคะ
ต้อง ครับ เอ่อผมคิดว่ามันคนเราพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราถามเริ่มถามตัวเองว่า เอ่อ มันน่าจะมีวิธีการรักษาแล้วหมอปัจจุบันนี้อุปกรณ์อะไรต่างๆมันมันก้าวหน้าไปมากเห็นเขาบอกว่าแม้กระทั่งผ่าตัดก็ไม่เจ็บไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ๋อจริงๆเดี๋ยว
ครับครับ
ก็เลย
นี้ไม่เจ็บ
อืม
ครับก็เลยก็เลยไปหาหมอแล้วก็หมอเขาก็เลยเนี่ยครับผลสุดท้ายเขาก็จับใส่ปลอกคอจน
จริงๆอืม
จนเรียกว่า เอ่อแต่บางทีก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างช่วงแรกๆก็อายครับ
ขอ ขออนุญาตเรียนถามหน่อยว่าคุณหมอเนี่ยวินิจฉัยแล้วว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยเสื่อม
ใช่ครับ
ถึงสามข้อด้วยกัน
ใช่ครับเอาเอ็กซเรย์แผ่นเอ็กซเรย์ ชี้ให้ดูเลยครับ
แล้วแล้วท่านวินิจฉัยต่อไหมครับว่าจะต้องใส่ไอ้ปลอกคออย่างเงี้ย
ครับ
นานแค่ไหน
นานแค่ไหนแล้วถ้าไม่ใส่ต่อไปอนาคตชีวิตจะเป็นยังไง
เอ่อคุณหมอบอกว่าก็คงจะต้องใส่ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอายุ
อ๋อ
อายุมากแล้วครับ
ค่ะ
มีทางเดียวคือต้องคอยประคับประคอง
ไม่ให้เกิดการกระเทือน
ไม่ให้เกิดการกระเทือนครับ
คือพูดง่ายๆหมอตัดสินว่าเป็นโรคที่จะรักษาไม่หายละ
ครับ
ต้องเป็นเรื่องที่ต้องประคับประคองไปเรื่อยๆอย่างนี้นะโอเค
ครับ ครับผมครับ
อืม
ทีนี้ชีวิตก็ไม่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วมาเจอกับบิมได้ยังไงคะ
เอ่อจริงๆผมดูวันหนึ่งเปิดไป รายการ ที เอ็น เอ็น
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปเจอช่วงที่ เอ่อรู้สึกคุณต้นกำลังสัมภาษณ์
ครับ
เอ่อผู้แขกรับเชิญในรายการนะฮะก็เอ๊ะฟังดูแล้วคล้ายๆกับว่า
แขกรับเชิญเออ
เอ๊ะเราก็มีอาการคล้ายๆนะครับ
อ่าฟังแล้วใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเอ่อมี ผู้มาร่วมรายการนะครับก็อธิบายถึงถึง
ครับ อาการเหมือนกัน
ถึงเกี่ยวกับกระดูกต้นคอเนี่ยครับก็เลย
อืม
เอ่อบอกว่าเอ๊ะแต่ที่จุดที่ตัดสินใจก็คือ วันที่ชมแล้วอาจารย์เป็นคนพูดเป็นคนสัมภาษณ์ นะครับเอ่อเอ๊ะถ้าอาจารย์ดอกเตอร์เสรีเป็นคนออกมา รับรองขนาดนี้แล้ว
ให้เครดิตกันขนาดนั้น
นะครับถ้าเชื่อไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผมก็เลยแต่ก่อนที่ผมจะจะตัดสินใจมาลองบิม
เออ
เนี่ยนะครับก็ ได้มีโอกาสเข้าไป search ใน ในในเน็ตด้วยนะครับ
ใน Google
อ่าเพราะเรามี
แล้วก็
อ่า
เรามีรายละเอียดให้อ่า
ครับครับแล้วก็ดูจากข้อมูลของ ของ ดร
พิเชษ
พิเชษครับครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ก็คือเรียกว่าศึกษามาก่อนล่ะ
ก็ ศึกษาศึกษามาก่อนครับแต่ว่าจุดตัดสินใจก็คือวันที่
อืม
ดูที่อาจารย์
อาจารย์เสรีได้พูดถึง
อาจารย์เสรีได้พูดถึงก็เลย แวะมา
มาที่นี่เหรอฮะ
แวะมาที่ที่ตึกเอสพลานาดครับ
อ่าฮะ
อ๋อตึกโน้นฮะ
ก็เข้าไปสอบถามเขา
ครับเข้าไปสอบถามแล้วก็จริงๆไม่ไม่ไม่ได้สอบถามเข้าเข้าตั้งใจที่จะมาซื้อเลยครับเข้ามาลองเลยครับ
มาซื้อเลยคือเชื่อเชื่อตั้งแต่ตอนอ่าน
ใช่ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ ตัดสินใจว่าลองซื้อไปสองขวด
ครับ
เป็นขวดสีชมพู
ค่ะอัน
สีชมพู
นะครับ
นี้เป็นโรคกระดูกโดยเฉพาะ
ครับแล้วก็น้องเขาแนะนำให้ทานร่วมกับน้ำมังคุด
อ่าฮะ
ผมก็เลยซื้อน้ำมังคุดไปยี่สิบสี่ซองนะครับก็ทานแล้วน้องเขาก็แนะนำว่าให้ให้ทาน
ค่ะ
สามวันแรก
อืม
เช้าหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลแล้ววันที่สี่ค่อยเพิ่มเป็นเช้าสองแคปซูล
จานหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลนะฮะ
อ่า
เย็นอีกสองแคปซูลนะครับก็
ฮะ
จริงๆผมต้องต้องต้องขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณ บิม นะครับที่ผมทานไปเพียงแค่ขวดเดียว
อืม
นะครับผมผมมีความรู้สึกว่าอาการผมดีขึ้นแล้วพอหมดขวดครึ่งปุ๊บเนี่ย ผมถอดตอนปลอกคอไม่ได้ใส่เลยครับ
อ่าฮะ
นะคะ
ครับแต่แต่คุณต้นครับคือตอนที่ผมเริ่มกินบิมเนี่ย ผมหยุดยาของโรงพยาบาลไปเลยนะครับ
อืม
แล้วก็
ตั้งใจจะหยุดเลย
ตั้งใจจะหยุดเลยผมอยากจะลองครับอยากจะทดลอง
อ๋ออ๋ออยากจะทดลองดูอ่าฮะ
ครับอยากจะทดลองดูแล้วก็กายภาพผมก็ไม่ไปทำฮะก็กินกินยาแบบต่อเนื่องตามคำที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำ
อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะสตริกกับมันนะครับคือตามที่ตามที่คำแนะนำเลย
ค่ะ
คืออยากจะพิสูจน์เลยล่ะ
นะครับ ใช่ครับใช่
ว่ามันจะจริงไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วมันมันเป็นอะไรที่ผมต้องบอกว่าโอ้โห มันหายขาดจนผมรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากครับอาจารย์
แต่จริงๆจะจะแนะนำทางทางคุณพี่วิวัฒน์แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะว่าถ้ายังมีอาการอยู่เนี่ยอย่าพยายามใช้วิธีนี้
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ทุกรายนะเพราะว่า
เออ
ครับ
บางคนเนี่ยปวดจนทนไม่ได้
ครับ
ก็ยังต้องรับประทานยาหมอไว้ก่อน
ครับ
นะครับจนรู้สึกว่าถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยคุณหมอเขาจะเป็นคนค่อยๆลดปริมาณยาลงเองแต่อันนี้ต้องถือว่าโชคดี
แล้วตอนนี้ทานยังไงคะ ตอนนี้ทานมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้คือพอทานหมดไปสองขวดอาการหายขาดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อผมก็หันมาทานตัวบิมสีเขียว
สีเขียว
อืม
คือเป็นตัว balance นะครับ
ฮะ
อืม
ช่วยเสริมช่วย เอ่อรักษา maintain
ครับ
ไปครับก็ก็ช่วงนี้ก็คือกินเอ่อเช้าหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลตัวสีเขียวครับ
ครับลองกลับไปให้คุณหมอตรวจอีกครั้งไหม
ผมอยากจะอยากจะให้คุณหมอเอ็กซเรย์ดูอีกสัก
เนี่ย
จริงๆนะน่าจะเอ็กซเรย์เพราะว่า
ครั้งหนึ่งครับ ครับ
จากที่เราเคยเจ็บแล้วเราไม่เจ็บเนี่ย
ครับ
การเปลี่ยนแปลงข้างในเป็นยังไงบ้างน่าจะรู้นะคะ
อือฮึ
ครับ
แล้วคนรอบข้างเป็นไงบ้างคะ
โอ้ happy มากครับ
<laughs>
<laughs> ก็ถึงบอกเวลาที่มีคนป่วยอยู่ใกล้ๆเนี่ยคนดูแลเนี่ยจะ
happy มาก ครับ ครับ
จะจะเหนื่อยกว่า
เพราะจริงๆในรายการเราเนี่ยเราเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งน่าเห็นใจมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
เป็นเบาหวานจนเมียทิ้งอ่ะ
อ๋อครับครับ
อืม
เขาเป็นเบาหวานจนกระทั่งเมียไม่อยากดูแลแล้วเพราะว่าอาการหนักมาก
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนหลังเขาก็เจอบิม แล้วก็ในที่สุดแล้วคุณภาพชีวิตเขาก็กลับคืนมา
ครับ
นั่นเราถึงได้ถามว่าบางทีคนเราพอมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันต้องถามความรู้สึกคนรอบข้างด้วยเพราะบางทีคนรอบข้างก็ทุกข์ใจไปด้วยนะ
ครับ
ใช่ครับ
แต่แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้มาเนี่ยคนรอบข้างก็รู้สึกจะดีขึ้นอะไรขึ้นเพราะว่าไม่ต้องมานั่งเผชิญกับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
นะครับ
อืมอย่างของคุณวิวัฒน์
แล้วตอนนี้มีใครใช้ตามบ้างยังคะ
ตอนนี้โอ้ไม่อยากจะบอกเลยครับว่าผมแนะนำเพื่อนไปหลายคนคือ เอ่อ เป็นอาการเดียวกันเด๊ะเลยครับวันหนึ่งเดินไปเจอเพื่อนโดยบังเอิญเขากำลัง เอ่อใส่ปลอกคออยู่
<laughs> อาการเดียวกัน
ก็เลยถามบอกเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เพื่อนเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็ก็อธิบายอาการเดียวกันเลยครับบอกโอ้โหถ้างั้นต้องลองทดลองบิมเลยครับอย่าเสียเวลา
อ่า
อื
รอ
บอกเขา
ม
นะครับ
ยากไหม
ไม่ยากอะครับคือมันเหมือนกับคนกำลังจะจมน้ำอะฮะอาจารย์
อ๋อเหรอคะ อ่าฮะอ่าฮะ
ครับเหมือนคนกำลังจะจมน้ำอะไรผ่านมาก็คว้าเอาไว้ก่อนคือตอนนี้
อ่าเหมือนเรายื่นไม้เขาท่อนหนึ่งอะนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคือเขาเองก็รักษาทำกายภาพมาตลอดเหมือนกันครับ
ครับ
อืม
มามานานแล้วด้วยครับอายุเขามากกว่าผมประมาณห้าปี
ครับ อืม
ครับพอเราบอกเราแนะนำปุ๊บก็
อืม
เขาตอนนี้กำลังกำลังดูอยู่ว่าอาการเขาเขาเป็นยังไงครับพอดีช่วงนี้เอ่อไม่ได้ไม่ได้เจอกันครับ
ครับ
คืออย่างที่เราพูดนะว่ารายการนี้ เรานำเอา ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงมาคุยกันเพราะว่าถ้าหากว่าเราได้แต่พูดถึงผลิตภัณฑ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่มันไม่มีตัวบุคคลที่เป็นพยานมันก็ยากนะฮะ
ครับ ใช่
ครับ
รายการเราจัดมาเป็นร้อยครั้งก็ยังเนี่ย
<laughs> เกินแล้วอาจารย์
หลายหลายร้อยละ
เออ
คือคือเราก็นำเอาบุคคลซึ่งเป็น
ครับ
สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ดีเนี่ยมาเป็นจำนวนมาก
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันหนึ่งเนี่ยที่คุณพิเชษฐ์ที่อาจารย์พิเชษฐ์พูดเนี่ยก็คือท่านบอกว่างานนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานเชิงพาณิชย์อย่างเดียวแต่เป็นงานบุญงานกุศลสำหรับมนุษยชาติเพราะว่า
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่ท่านได้ทำวิจัยค้นคว้ามาจนทั้งได้สิ่งนี้มาเนี่ยมันก็ได้ยอดอาหารที่จะทำให้คนเรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุลแล้วก็ในที่สุดทุกคนก็จะสามารถเรียกคุณภาพชีวิตกลับคืนมาได้
อืม
ครับ
อันนี้เห็นด้วยไหมคะ
ครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองว่าเราเป็นผู้ป่วยมาก่อนนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาได้รับอาหาร
ครับ
เสริม
เสริมครับแล้ว มันเป็นอะไรที่มีคุณภาพ ผมว่าเท่าที่รักษามาจากยาแผนปัจจุบันที่ ไม่หายแต่พอมาทานอาหารเสริมแล้วทำไม
ครับ
ได้ได้ผลเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ
ที่เขาเรียกว่าอาหารเป็นยาไงคะ
ใช่ไหมครับ
อืม
คือเขาบอกว่าอย่ากินยาเป็นอาหารแต่ต้องกินอาหารเป็นยา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารเสริมอย่างอันนี้เนี่ยมันเหมือนแค่แค่กับว่านักวิทยาศาสตร์ไทยเราเนี่ยไปสกัดเอาสุดยอดของคุณภาพอาหาร
ครับ
คือในมังคุดมีอะไรก็ดึงออกมานะคะในใบบัวบกมีอะไรก็ดึงออกมาในฝรั่งมีอะไรก็ดึงออกมา
อืม
ครับ
ในงามีอะไรก็ดึงออกมาพอดึงแล้วมาพอมารวมกันแล้วมัน fortify มันเสริมซึ่งกันและกันมันก็ได้ออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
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 ซึ่งบางทีคนไม่เข้าใจนะ
ครับ
พอเราพูดถึงไอ้นี่มาจากมังคุดนั่นนี่มาจากส้มแขกนั่นนี่มาจากเอาแต่มันดีอย่างนั้นก็กินมังคุดมันสองกิโลเลยกินส้มแขกกิโลเลยคือเขาลืมไปว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยมันมีส่วนดีและส่วนไม่ดีไม่งั้นมันจะมีคำว่าหัวอาหารเหรอถูก
เออ อืม
ครับ
ไหมครับ
ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็พอค้นคว้าวิจัยมารวมกันแล้วมันถึงได้ของที่ดีที่สุดนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าช่วงนาทีสุดท้ายเนี้ยนะคะอยากให้ช่วยลองคุยกับคนทางบ้านเนื่องจากว่ามาในฐานะที่เป็นแขกของเราที่เหมือนกับเป็นพยานของเรื่องนี้และอย่างที่บอกรายการของเราเนี่ยทำมาหลายร้อยครั้งแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีตัวพยานแล้วมันมานั่งคุยกันเฉยๆนะคะเราต้องมีตัวพยาน
ครับ ครับ
เชิญเลยค่ะ
เอ่อ ผมผมอยากจะจะบอกว่า บิมร้อยเนี่ยเป็นเป็นอาหารเสริมที่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีผล ช่วยเสริมทางด้านสุขภาพร่างกายให้ให้กลับมาสู่สภาพเดิมที่ครั้งหนึ่งผมเอ่อเคยเป็น นักขี่จักรยานนะครับแล้วก็
อ่า
ตอนหลังต้องต้องทิ้งไปเพราะว่าอาการเจ็บป่วยปวดตามข้อตามกระดูกอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ผมกลับมาขี่จักรยานได้เหมือนเดิม
ได้คุณภาพชีวิตอันเดิม
ได้คุณภาพชีวิตกลับมาเกินร้อยครับถ้าเทียบกับอายุปัจจุบันผมคิดว่าผมแข็งแรงมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
นะครับก็อ้ยากจะ
โอ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคร
<coughs> ขอบพระคุณมากเลยนะ
ครับผม
ับขอบคุณ
ครับ
ครับผม
มากครับคุณวิวัฒน์ครับ
ครับ
เรากำลังพูดในสิ่งที่มีประจักษ์พยานนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราพูดกันไปเรื่อยๆว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ไม่มีบุคคลผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงเนี่ยมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ยืนยันความจริงแท้และแน่นอนของผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์ไทยครับ